ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พลโทสาธิตพิทรัตน์แม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมด้วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือทั้ง 8 แห่งแถลงข่าวการจัดกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้ล้านกล้ามหามงคลเฉลิมพระชนม์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 5 รอบ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 พร้อมร่วมปลูกต้นอินทนิลบริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมจำนวน 16 ต้นสำหรับโครงการดังกล่าวนี้นะคะกำลังพลในสังกัดกองทัพภาคที่ 3 ได้ร่วมกับอาจารย์ เจ้าหน้าที่นักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ 17 จังหวัดกว่า 100,000 คนค่ะจะดำเนินการปลูกต้นอินทนิลทองกวาวราชพฤกษ์เซี่ยวป่าและชมพูพันทิพย์ในพื้นที่มหาวิทยาลัยและพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมโดยตั้งเป้ามหาวิทยาลัยแต่ละแห่งนะคะร่วมปลูกต้นไม้แห่งละ 125,000 ต้น ซึ่งนอกจากจะช่วยฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ที่เสื่อมโทรมป่าชุมชนให้มีความอุดมสมบูรณ์ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดจนเป็นการปลูกป่าในใจคนค่ะให้มีจิตสำนึกรักหวงแหนป่าทั้งยังเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกลุ่มภาคเหนือ 8 แห่งและกองทัพภาคที่ 3 เพื่อทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์มีคุณค่าต่อประเทศต่อไปสำหรับโครงการดังกล่าวนะคะก็จะดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 2 เมษายน 2559 ค่ะ